สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะจะเป็นอีเวนต์ Jurassic Park นะคะบอกเลยว่าน้องๆคนไหนที่อยากได้ของฟรีชิ้นนี้ที่เป็นหางไดโนเสาร์เนี่ยต้องรีบทำเลยนะ เพราะเขาแจกตั้ง 30,000 ชิ้นนะคะน้องๆคนไหนที่อยากเพราะเขาแจกตั้ง 50,000 ชิ้นนะคะใครที่อยากได้ฟังคลิปพี่แป้งเลย และเมื่อน้องใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเท่มากๆ มันจะมีเป็นเซตเลยนะคะน้องๆแต่ว่าต้องทำเป็นคนละ map ค่ะ และ map แรกที่น้องจะต้องเข้าไปเล่นนะคะนั่นก็คือ map Fish นั่นเองค่ะ เราสามารถได้ของฟรีจาก map แบบนี้เลยนะ และเมื่อน้องเข้า map มาแล้วนะคะ เดินตามพี่แป้งชมมานะคะ เราจะมาด้านหลังนะคะ จะมีประตูอีเวนต์อยู่ให้น้องๆเข้าประตูนี้ไปได้เลยค่ะ และเมื่อน้องกด E เข้าประตูอีเวนต์มานะคะ มันจะขึ้นภาพแบบนี้แล้วรอแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเขาจะ warp เราไปอีกที่หนึ่งและเมื่อน้องเดินตามพี่แป้งชมมาเนี่ยของที่เราจะได้ก็คือครีบนะคะ ที่เป็นไดโนเสาร์ส่วนหมวกอันนี้น้องๆจะต้องไปทำ3 map นะคะ ให้ได้ของฟรี3ชิ้นถึงจะแลกของฟรีชิ้นนี้ได้ค่ะ จะได้ให้น้องเดินมาคุยกับผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วให้น้องๆเนี่ยทำการคุยกับเขาให้จบก่อนนะคะ จากนั้นให้น้องๆเนี่ยกดตามพี่แป้งชมได้เลย ซึ่งพี่แป้งชมนะคะ เลือกอันที่2นะคะน้องๆซึ่งหากน้องๆคุยกับผู้หญิงหรือกับผู้ชายเนี่ยน้องๆจะได้เบ็ดมา ซึ่งคุยกับผู้ชายเนี่ยจะได้เบ็ดอีกแบบหนึ่งคุยกับผู้หญิงจะได้เบ็ดอีกแบบหนึ่งมานะคะน้องๆซึ่งน้องก็ต้องเลือกเอาน้องอยากได้เบ็ดอันไหนนะคะเพราะด้านหลังจะมีเบ็ดให้น้องเห็นอยู่ว่าหากน้องๆคุยกับผู้หญิงจะได้เบ็ดอันนี้คุยกับผู้ชายจะได้เบ็ดอันนี้ค่ะซึ่งพี่แป้งเนี่ยเลือกที่จะคุยกับผู้หญิงนะคะหากน้องๆอยากจะได้เบ็ดอันไหนน้องๆก็คุยเอานะคะว่าอยากได้เบ็ดแบบไหน ไม่ว่าเราจะคุยกับคนไหนก็แล้วแต่นะคะ quest มันจะขึ้นด้านซ้ายมือของน้องๆอยู่แล้วนะคะนั่นเป็น quest ที่เราจะต้องไปตกปลาในเกาะ Jurassic Park นั่นเองจะได้ให้น้องเดินตามพี่แป้งชมมานะคะ เพื่อทำการเบิกเรือค่ะ คุยกับคนที่ท่าเรือนะคะน้องๆแล้วเรือของน้องๆจะออกมานั่นเองน้องๆนะคะ สามารถไปกับเพื่อนก็ได้ หรือจะไปของน้องๆเองก็ได้นะคะ เพราะเราสามารถเบิกเรือกันได้คนละลำอยู่แล้วนะคะจะให้น้องขึ้นเรือไปได้เลย ซึ่งไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะหลงนะคะ เพราะว่ามันจะมีบอกเราเป็นจุดสีแดงอยู่แล้วนะคะ ว่าเราจะต้องไปตรงไหนน้องๆขับตามนะคะ ที่เป็นตัวอักษรสีแดงที่เขียนว่า Jurassic Island ได้เลยค่ะพอน้องๆขึ้นเกาะมาแล้วปั๊บนะคะให้น้องเดินรอบๆเกาะนะคะ จากนั้นเนี่ยมันจะมีนะคะ จุดที่น้องต้องสังเกตคือเหมือนท่ออะไรสักอย่างนะคะซึ่งตรงนั้นแหละค่ะเราจะต้องไปตกปลาเพื่อมาส่ง quest ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งปลาที่เราจะต้องส่งนะคะ จะมีทั้งหมด 8 ตัวแต่น้องๆไม่ต้องกลัวนะคะเวลาเราตกปลาแถวนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ปลาอื่นนอกเหนือจากอี8ตัวนี้อยู่แล้ว แต่มันจะมีโอกาสที่เราจะตกได้ซ้ำกันนั่นเองค่ะ อย่าลืมเปิดกระเป๋าแล้วเอาเบ็ดที่เราได้มาจากการที่เราคุย quest ออกมาตกด้วยนะคะ ซึ่งน้องจะเห็นว่าเบ็ดของพี่แป้งกับเพื่อนเนี่ยไม่เหมือนกัน ซึ่งพี่อะคุยกับตัวผู้หญิงพี่จะได้เบ็ดอันนี้ ส่วนเพื่อนพี่เนี่ยคุยกับผู้ชายจะได้เบ็ดอีกแบบหนึ่งนั่นเองค่ะน้องๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนอะเพราะพี่แป้งเนี่ยให้น้องๆดูตั้งแต่แรกตอนคุย quest แล้วนะคะว่าน้องๆเนี่ยจะเลือกเบ็ดแบบไหนจากนั้นให้น้องเนี่ยทำการตกปลาแบบปกติเลยใครมีเหยื่ออะไรดีๆก็เอามาใช้ได้เลยค่ะหากน้องๆได้ปลามาแล้วที่ตรงกับรูปนะคะ หรือชื่อของเขาเนี่ยหยิบออกมาจากกระเป๋านะคะ แล้วถือไว้แล้วกด E นะคะ เพื่อทำการส่งปลาลงไปในท่อนั่นเองค่ะ พอน้องๆส่งถูกปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นติ๊กถูกให้น้องๆเลย สมมติหาชื่อปลาไม่เจอให้น้องๆเนี่ยพิมพ์ภาษาอังกฤษนะคะ ตามชื่อปลาได้เลยค่ะว่าเรามีปลาตัวไหนบ้างจากนั้นก็โยนมันลงไปในท่อได้เลย ซึ่งแน่นอนว่าหากน้องๆนะคะ ส่งปลาไปกี่ตัวมันจะขึ้นทับ8ให้น้องๆอยู่แล้วว่าน้องๆส่งไปเท่าไหร่มันจะขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะคะ ว่าเราส่งไปกี่ตัวแล้ว สมมุติว่าน้องๆส่งครบ8ตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ แบบพี่แป้งชมแบบนี้นะคะ คือตกปลาตัวสุดท้ายเสร็จแล้วปั๊บพี่แป้งส่ง มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยเดินเข้าประตูสีดำด้านหลังไปได้เลยค่ะ เราจะไปล่าบอสกันค่ะในตอนสุดท้ายเราจะได้ของฟรีน้องกระโดดขึ้นเรือไปได้เลยแล้วทำการกด E นะคะ เรือจะแล่นออกไป จากนั้นน้องๆจะต้องตกปลาไปเรื่อยๆนะคะ เลือดสีเขียวเนี่ยคือเลือดของเรือของเราค่ะ ส่วนเลือดสีแดงคือเลือดของปลาตัวใหญ่นั่นเองหรือบอสนะคะน้องๆตกปลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนกว่าเลือดของปลาเนี่ยมันจะหมดนะคะน้องๆเท่ากับว่าน้องๆเนี่ยผ่าน quest แล้ว และเมื่อน้องๆตกปลาจนชนะแล้วจะขึ้นเหรียญตาด้านขวามือด้านล่างนะคะ จากนั้นจะเป็นแบบวิดีโอมานะคะเราจะขึ้นแบบนี้แล้วก็จะมีของฟรีเด้งมาน้องๆกดรับได้เลย